ตามประเด็นข่าวกันต่อเลยนะคะศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 ค่ะได้มีการจัดโครงการกิจกรรมเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาค่ะ วันนี้ค่ะศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมานำคณะครูค่ะบุคลากรนักเรียนและก็ผู้ปกครองค่ะเข้าร่วมทำกิจกรรมเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปี 2559 ณ วัดสมานมิตร ตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา และวัดประมวลราชค่ะ ตำบลจอหอ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งนำโดยนายรังสวุฒิค่ะ สุวรรณโรจน์ค่ะผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 และดร.ทวีทรัพย์นามเกียรติรองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะโดยกิจกรรมเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปี 2559 นะคะทางศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 ค่ะได้นำคณะครูบุคลากรนักเรียนและผู้ปกครองนะคะเข้าร่วมถวายเทียนพรรษาแด่เจ้าอาวาสวัดสมานมิตรและก็ถวายปัจจัยและเวียนเทียนร่วมกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะและในเวลา 11 นาฬิกาค่ะคณะครูได้เดินทางมาร่วมถวายเทียนพรรษาแด่เจ้าอาวาสวัดประมวลราชพร้อมกับถวายปัจจัยและยังให้คณะครูนักเรียนและผู้ปกครองค่ะร่วมกันทำความสะอาดบริเวณภายในวัดประมวลราชด้วยนะคะโดยกิจกรรมเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานี้นะคะได้จัดขึ้นเพื่อให้ผู้ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมได้เสริมสร้างความรู้คุณธรรมจริยธรรมและปฏิบัติตนตามหลักพระพุทธศาสนาอีกทั้งยังเป็นการปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกที่ดีพร้อมทั้งสร้างความสัมพันธ์ด้านครอบครัวและสังคมให้เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนเด็กพิเศษได้เรียนรู้ในด้านของการทำกิจกรรมร่วมกับสังคมได้ค่ะ
สำหรับวัตถุประสงค์ของการที่เด็กมาทำบุญในวันเข้าพรรษานะคะ ก็คือเพื่อให้เด็กๆได้รู้จักการทำบุญ เพราะว่าเด็กปกติโดยทั่วไปก็ไปทำบุญที่วัดเหมือนกัน เด็กของเราก็เหมือนกันนะคะ ก็ควรได้เรียนรู้ว่า โดยทั่วไปแล้วของ คนทั่วๆไปเขาทำอะไรกันบ้าง เขาไม่ได้มีความแตกต่าง เพราะนั้นเพื่อให้เขารู้จักการทำบุญเช่นกันค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการที่ทั้งเด็กผู้ปกครองครู ได้มาร่วมกันทำบุญร่วมกัน ได้เข้าใจซึ่งกันและกันของการทำบุญนะคะ แล้ว สิ่งที่ได้ขึ้นมานั้นก็คือ เด็กได้รู้ได้เห็นได้เรียนรู้นอกห้องเรียนที่กว้างออกจากห้องสี่เหลี่ยมนั้น นอกห้องสี่เหลี่ยมนั้นมีอะไรที่ให้เด็ก ให้ผู้ปกครองให้ครูได้เรียนรู้ร่วมกันอีกมากมาย ซึ่งสังคมนี้ยังต้องเรียนรู้กันอีกมากมายกับเด็กๆของเรานะคะ และเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กได้เรียนรู้ในชีวิตจริงและธรรมชาติจริงของชีวิตของคนเราค่ะ อยากฝากว่าเราใน เป็นสานิกชน ควร มีเมื่อมีโอกาสดีกว่าเด็กที่มีความบกพร่องทุกประเภท ยังมีโอกาสที่จะไปทำบุญกับท่านเหมือนท่านน่ะ ค่อนข้างจะลำบาก เพราะว่าจะเดินจะไปไหนมาไหนก็ยาก แต่จิตใจเขาก็ยังอยากทำบุญ ท่านสาธุชนทุกคนที่มีความพร้อมทั้งด้านร่างกายอะไรต่างๆ ก็อยากให้ไปร่วมกันเข้าวัดทำบุญกันนะคะ ทั้งนี้เพื่อได้บำรุงศาสนาของเราเอาไว้ด้วยค่ะ